ซ็นทรัลเวิลด์เนาะแม่งเนาะคนหลายคักว่ะพี่น้อง บรรยากาศแบบโอ้แน่นเลยคนแบบรถล้างเนี่ยแน่นเลยพี่น้อง แห่ อาจจะแห่จากทางพี่น้องทางชาวจีนเนาะพี่น้องแห่หัวโขนจังซี่พี่น้องเห็นบ่ สบายดีพี่น้องพ่อๆกับบ่าวแนวปะไหลเราเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวเราเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันนี้ก็ได้โอกาสมากินข้าวข้างนอกพี่น้องอยู่แถวไอ้เขตสีลมเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้บรรยากาศกินข้าวริมถนนเนาะพี่น้อง ริมถนนจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสั่งเพิ่นแล้วก็ข้าวบ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยถือโอกาสนี้เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็ จน เอ้ยพี่น้อง ไอ้ได้ข้าวไอ้ ข้าวมันไก่พี่น้องสั่งข้าวมันไก่มาเนาะพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้องแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเอามาเบิ่งกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงพี่น้องแล้วสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศข้างซี่พี่น้องเลย เป็นเลย สะพานลอยนะพี่น้องโอ้สะพานลอยอยู่นี่แปลกมากก็เคยเห็นกัน มีหัวอ้อมเต็มเลยพี่น้อง อันนี้เป็นสะพานลอยเนาะหลังจากบ่แนวกินข้าวแล้วเบิ่ง โอ้ แบบก็ดีนะ มีหัวอ้อมแต่ซี่ก็ดีพอยัง มันสวยสามารถเฮา save ได้พี่น้อง save การตกลงไปข้างล่างเนาะพี่น้อง บรรยากาศกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเฮาไปบ่แนวสิไปห้างเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องจักห้างยังบ่แล้วก็บ่แน่ใจกันอยู่แถวเขตสีลมเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะแม่งเนาะคนหลายคักว่ะพี่น้อง บรรยากาศแบบโอ้แน่นเลยคนแบบรถล้างเนี่ยแน่นเลยพี่น้อง อันนี้คืออยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะอยู่แถวเส้นสีลมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดเลยว่ะรถแน่นเลยพี่น้องเอ้ยกรุงเทพก็เป็นซี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคนก็สิหลายจักหน่อยเพราะ เขาเจ้าลั่งนั้นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ คนนี่โอ้ยังแน่นเลยว่ะ บางทีฟ้ามันอาจจะบ่โฟกัสนะพี่น้องแน่นเลยคน หนาบ่งัวแน่ น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่เนาะ คนนี่อย่างหนาแน่นเลยพี่น้องอ๋อ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศมาแนวก็เลยเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่เนาะมื้อนี้ก็ได้มาหลินมาเที่ยวเนาะพี่น้องอันนี้คืออยู่ที่ ไอ้เส้นทางสีลมเนาะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศรถรางก็หลายพี่น้องเบื้องข้างหลังบ่แนวเต็มเลยรถราง ถ้าไผบ่เคยมาก็น่าจะหลงได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าใหญ่เอง บางคนบ่เคยมาก็อาจจะหลงเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน เส้นใดเป็นเส้นใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าบ่าวแนวก็เคยมา เคยมารอบโดนแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้แต่ว่ามารอบนี้ก็ได้ศึกษาเส้นทางคือคือที่บ่าวแนวบอกในคลิปไปเลยพี่น้อง คลิปที่เคยว่าคลิปที่ว่าแนวเคยลงไปก็คือว่า ให้ศึกษาเส้นทางก็เอาสิไปลิ้นไปเที่ยวเนาะบ่าวแนวก็ได้ศึกษามาประมาณนึงแล้วพี่น้อง ตามเส้นทางพวกนี้บ่าวแนวก็ได้ศึกษามา ในการที่บ่าวแนวมาก็ใช้รถไฟฟ้าส่วนหลายพี่น้อง รถไฟฟ้ารถเมล์เนาะก็เลยเฮ็ดให้ประหยัด ค่าใช้จ่ายพอสมควรเนาะ ก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้ ฝากพี่ฝากน้อง อันนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ บรรยากาศคนเนี่ยอย่างหลายเลยแน่นปักเลยพี่น้อง คนนี่แบบแน่นเลยอ่ะอ๋อ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เคยมาเนาะพี่น้องแต่ว่ารอบ อันนี้ครั้งที่สองครั้งแรกกับยังบ่ทันได้มา มากับบ่ทันได้มีบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่า รอบนี้ก็เลยมาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องแล้วกันคนนี่หลายคักพี่น้องเลย ลองมาลิ้นมาเที่ยวกันได้พี่น้องเซ็นทรัลเวิลด์เนาะแต่ว่าให้ศึกษาเส้นทางให้ดีเนาะพี่น้องใครอยากมากอะ มาแล้วขอย้ำให้ศึกษาที่ให้เส้นทางให้ดีเพราะว่าเส้นนี้รถ รถอาจจะค่อนข้างหลายเนาะพี่น้องอาจจะเห็นใน อันนี้ในคลิปที่ว่าแนวถ่ายอะไรพี่น้องรถอาจจะค่อนข้างหลายไม่น่าใครอยากมาลิ้นมาเที่ยวก็ศึกษาเส้นทางให้ดี ที่ให้ประหยัดให้ตัวเองประหยัดที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อหยังเพื่อให้เจ้าของประหยัด เงินในกระเป๋าของเราเองเนาะพี่น้องเนาะ คันอยากมาลิ้นมาเที่ยวก็ลองมาเบิ่ง บรรยากาศสดๆตอนนี้ กะบ่แนวก็ขี่รถไฟรถไฟฟ้าเนาะจากสถานีเอ จากหลักสองเนาะพี่น้องก็มาลงนี่แหละลงไอ้จตุจักรนี่แหละครับ ต่อรถไอ้ ก็ต่อรถเมล์มา เนาะมาเซ็นทรัล ก็ใช้สิบห้าบาทจากไอ้ จากสวนในโอแมนจากโอแมนจตุจักรสวนในสวนลุม ลุมพินีว่าผิดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องที่ มาแนวสื่อสารผิดไปว่างั้น จากลุมพินีมานี่ก็สิบห้าบาทนะพี่น้องมาเซ็นทรัลเวิลด์เนาะฝากลองมาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแนวลงไปถ่ายข้างล่างให้เบิ่งแล้วกันพี่น้องไปกันเลย หลังจากที่บ่าวแนวขึ้นไปเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวแนวอะไรลงมาไปที่เรียบร้อยพี่น้อง อาจจะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างล่าง คนหลายพี่น้องเลย อันนี้เป็น ภาพจำลองของเรือไททานิกเนาะพี่น้องที่ข้างหลังมาแนวข้างในจะเป็นโซนอาหารพี่น้องอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างอันนี้เป็นบรรยากาศข้างล่างหลังจากวันนี้เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องอยู่ข้างเทิงแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องลงมาข้างล่างพี่น้องมาเก็บบรรยากาศเบิ่ง ลองมาลินมาเที่ยวกันได้พี่น้องเอ้ยศึกษาเส้นทางอย่าลืมที่บ่าวแนวบอกครับไปเบิ่งคลิป ที่บ่าวแนวให้ ความรู้เกี่ยวกับเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวแนวก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ข้างหลังนี่เป็นเรือไททานิก เป็นเรือไททานิกที่ว่าถูกจำลองขึ้นรายการนี้ข้างในก็จะเป็นของขายพี่น้องของอยู่ของกินเพียบเลยข้างในแต่ว่าบ่าวแนวบ่ขออนุญาตเข้าไปถ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายแล้วก็ชาวต่างชาติหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเก็บบรรยากาศฝากพี่พี่น้องอย่าลืม นี่พี่น้องอาจจะเป็น แห่ อาจจะแห่จากทางพี่น้องทางชาวจีนเฮามาพี่น้องแห่หัวโขนจังซี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ว่า น่าจะเหมาะพี่น้อง แล้วก็เสียงดังหลายพี่น้องตอนนี้โอ้ อยู่ข้างถนนจังซี่เลยพี่น้องบรรยากาศ ตอนแรกวันนี้ว่าสิจบคลิปแล้วก็เลยเห็นภาพนี่ก็เลยเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องแล้วกันพี่น้องแห่หัวโขนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกก็บ่ขอไปอยู่ใกล้แล้วกันพี่น้องเพราะว่ามัน ก็คนหลายแล้วกันเนาะคนอาจจะหลายจักหน่อยเนาะ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ว่า ฝากพี่ฝากน้องก็แล้วกันเนาะ ทั้งเทิงนี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะพี่น้องเราสามารถไปได้ ทุกสายเลยพี่น้องขึ้นแล้วก็ไป สามารถไปได้ทุกสายแล้วเนาะ รถกระสิติดจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่านี่มันเป็นกลางเมืองเนาะพี่น้องกลาง แถวกรุงเทพก็สิประมาณนี้แหละน้องรถกระสิติดแน่นหนาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโอ้ หลายแห่งคนทางข้างหลังบ่แล้วเนาะ ภาพก็จะบ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็อย่าลืมฝากติดตามกันเก่าด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องแบบนี้แล้วกันพี่น้องคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย